สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับถึงอุปกรณ์เสริมที่ใช้สำหรับปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับ บางกรณีเนี่ยลูกค้าอาจจะซื้อปั๊มหอยโข่งมาตั้งแต่ไซส์ครึ่งแรง1แรง2แรงนะครับ ที่ปั๊มหอยโข่งของผมเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มหอยโข่งรุ่นทั่วไปที่เราเห็นตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด1นิ้วครึ่งแรง ส่วนมากนะครับตัวนี้ จะใช้ในงานลักษณะส่งน้ำเข้าแท้ง ใช้ในงานเกษตร ส่งไปรดน้ำต้นไม้ แต่บางกรณีเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเกิดการทำงานนะครับ การที่จะให้ปั๊มทำงานคือต้องมีการจ่ายไฟจากไฟจากหม้อแปลงจากปลั๊กนะครับ ทุกครั้งเนี่ยถ้าเราจะใช้เนี่ยเราต้องไปเสียบปลั๊กไปกดเบรกเกอร์ แต่ถ้ากรณีเนี่ยนะครับเราจะปิดปั๊มเนี่ยไม่ให้ปั๊มมีการไหลเนี่ยเราก็ต้องไปกดสวิตช์ลง เพื่อไม่ให้ปั๊มทำงานแล้วก็หยุด แต่ตอนเนี้ยยุคต้นสมัยนี้นะครับ เราจะมีฟังก์ชันใหม่นะครับ เป็นตัวสวิตช์ auto ที่เอาออกมาจากจำหน่ายนะฮะ และเอาให้ใช้เหมาะแก่ใช้กับงานปั๊มน้ำ กับปั๊มหอยโข่งนะครับ จะเป็นสวิตช์ auto ลูกค้าจะอาจจะเคยคุ้นเคยหรือเห็นทั่วไปนะครับ จะเป็นตัวนี้ Automatic Pump Control นะครับ KTPC 10 นะครับ ใช้แรงดันตั้งแต่ 1.5 บาร์ แต่ทนแรงดันได้ 10 บาร์ แต่จริงๆ ในกรณีเนี่ยเราใช้กับปั๊มหอยโข่งตัวเนี่ยจะใช้ไม่ถึง 10 บาร์นะครับ สูงสุดอย่างมากก็ 3 4 5 6 นะครับ ทนไฟได้ร้อยไม่ใช่ร้อยสิ 1,100 วัตต์ ก็กับประมาณแรงครึ่ง แต่ผมลองใช้แล้วนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ถึง 2 แรงเลย เรามาดูข้างในนะครับ จะเป็นยังไง ข้อดีนะครับ ตัวนี้จะใช้แรงดันในท่อในแท้งในปั๊มเนี่ย ดันสวิตช์ให้เปิดปิดการทำงาน automatic เหมือนปั๊ม auto หรือเหมือนปั๊มบ้านเหมือนปั๊มมิตซูบิชิทั่วไปนะครับ รูปร่างจะลักษณะจะเป็นอย่างนี้ เกนโต้นะครับ KT10 นะครับ ตัวนี้จะมีสวิตช์ แจ้งเวลาน้ำขาดจะขึ้น failure ปั๊มจะตัดการทำงานทันทีเลย protecting ไม่ให้มอเตอร์ไหม้เสียหรือชำรุดนะครับ เพื่ออายุงานของมอเตอร์ได้ยาวนานนะครับ ตัวนี้ทนแรงดันได้ 1 MPa 1 MPA เท่าหมายถึงประมาณ 10 บาร์นะครับ maximum อยู่ที่ 10 บาร์ ทนไฟได้ 1,100 วัตต์ 1,100 วัตต์นี่หมายถึงก็ประมาณ แรงครึ่ง 2 แรง ผมเคยต่อถึง 2 แรงนะครับ สะดวกครับ ต่อง่าย กันน้ำขาด เป็น part เพิ่มขึ้นมานะครับ การต่อสายเดินเข้าออก line neutral นะครับ ต่อเข้าตรงนี้ ท่อนิ้วหนึ่งต่อเข้าตรงนี้ นะครับ อย่างนี้แล้วก็เดินสายไฟเข้าออกนะครับ น่าใช้นะครับตัวนี้ ยี่ห้อเกนโต ชื่อนี้ก็มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ใช้กับปั๊มหอยโข่งประเภทนี้1นิ้ว1แรง นะครับ1นิ้วครึ่งแรง นิ้วครึ่งแรงครึ่งนะครับ จะเป็นอย่างนี้ สำเร็จรูปเลย แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับต้องการจะใช้เนี่ยเราต่อสำเร็จรูปให้ได้เลย สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ 0860761224 999 อินเตอร์ปั๊มตัวนี้ผมต่อเข้ากับมอเตอร์มิตซูบิชิครึ่งแรงนะครับ แรงดันตัวนี้แรงดันส่งสูงนะครับ head อยู่ที่ 20 บวกลบลึก 8-9 เมตรแต่จริงๆเราใช้งานนะครับบวกลบลึกไม่ควรไม่เกิน4 เมตร เพื่อประสิทธิภาพการทำงานจะไม่หนักมากเนี่ยฮะจะต่อมาลักษณะนี้น่าใช้มาก การทำงานนะครับปิดก๊อกปั๊มก็อย่าหยุดเปิดก๊อกปั๊มจะทำงานทันทีในกรณีที่น้ำขาดปั๊มจะตัดการทำงานทันทีอย่างนี้นะฮะลักษณะแบบนี้ น่าใช้นะครับอย่างเงี้ย โมเดลก็จะมีหลายโมเดลนะครับเลือกเอา อย่างตัวนี้ รุ่น KTPC 13A แล้วแต่ลักษณะการใช้นะครับถ้าแนวราบส่งสูง ถ้าแนวราบส่งไกลๆแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้จะมีเกจวัด บอกตรงนี้ ตามนี้เลยครับ 1,100 บาท นะครับ 1,100 บาท แล้วยุ่นยอดนิยมนะครับก็จะเป็นตัวนี้ เหมือนกันฟังก์ชันใกล้เคียงกันคุณภาพ ใช้ได้เลยนะครับยี่ห้อโทโต้ 1,100 วัตต์สเปคเดียวกันรูปแบบเดียวกันนะครับเปิดมาของน่าใช้นะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย จะมีเกจวัดนะครับมีปุ่มรีเซ็ตเวลามอเตอร์ทำงานร้อนจัดก็จะมีปุ่มรีเซ็ตตรงนี้กดให้มีการทำงานต่อเดินไฟเข้าเดินไฟออกตามนี้นะครับท่อเข้าออกนิ้วหนึ่ง มีเกจวัดน่าใช้ครับติดตั้งง่ายเดี๋ยวนี้ part ของทางประเทศเมืองนอกนะครับ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเนี่ยยิ่งทำมายิ่งใช้งานตอบโจทย์ง่ายขึ้นถูกลงนะครับ น่าใช้ครับใช้กับปั๊มหอยโข่งลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้กับปั๊มหอยโข่งทางร้านอยู่แล้วต้องการฟังก์ชันเพิ่มเติมอื่นๆหลายๆอย่างเนี่ยทางร้านค่อนข้างจะมีสินค้าหลากหลายให้เลือกนะครับยี่ห้อนี้ โทโต้ นะครับ สามารถสั่งซื้อใน Shopee นะครับหรือ Lazada หรือสั่งตรงมาทางร้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ 1,400 บาท นะครับ น่าใช้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ